หลวงปู่ขาวแนะ จำให้ขึ้นใจ แค่คำเดียว ทั้งชีวิตจะเป็นผู้มั่งคั่ง สมบูรณ์ บริบูรณ์ มีความสุข สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หลวงปู่ขาวอนาลโย สอนให้จิตอยู่กับพุทโธอันเดียว ทำงานอะไรอยู่ก็ได้ พระพุทธเจ้าบอก ทำได้ทุกอิริยาบถ ท่านผู้ฟังครับ อย่าให้มีความประมาท จงพากันสร้างคุณงามความดี มีการให้ทาน มีการรักษาศีลของฆราวาส พวกฆราวาสก็ดี ให้ถือศีลห้า ศีลแปด วันเจ็ดค่ำ แปดค่ำ สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ เดือนหนึ่งมีสี่หน อย่าให้ขาด ให้มีความตั้งใจ เรื่องเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีล ภาวนา อันนี้เป็นทรัพย์ภายในของเรา การรักษาศีลเป็นสมบัติภายในของเรา ควรใช้ปัญญาพิจารณา ค้นคว้าร่างกายให้มันเห็นว่า ความจริงของมันตกอยู่ในไตรลักษณ์ ตกอยู่ในทุกขัง ตกอยู่ในอนิจจัง ตกอยู่ในอนัตตา มีความเกิดอยู่ในเบื้องต้น มีความแปรไปในท่ามกลาง มีความแตกสลายไปในที่สุด อย่างนี้แหละ อย่าให้เรานอนใจ ให้สร้างแต่คุณงามความดี อย่าไปสร้างบาปอกุศล อย่าไปก่อกรรมก่อเวรใส่ตน ผู้อื่นไม่ได้สร้างให้เรา คุณงามความดีของเราเราสร้างเอง ตนสร้างใส่ตนเอง ผู้อื่นบ่ได้ทำดอก เมื่อเราเป็นบาป ก็เราเป็นผู้สร้างบาปใส่เราเอง ความดีก็ใช่ เราใส่เราเอง จึงได้เรียกกุศลกรรม อกุศลกรรม สัตว์ทั้งหลาย หรือจะร้ายก็ดี จะเป็นคนมั่งคั่งสมบูรณ์ หรือยากจนข้นแค้นก็ดี เป็นเพราะกรรมดอก พระพุทธเจ้าว่านั่นแหละ สัตว์ทั้งหลายเป็นแต่กรรม สัตว์มีกรรมของตน เป็นเพราะกรรมดอก กรรมเป็นผู้จำแนกแจกสัตว์ให้ได้ดีได้ชั่วต่างกัน ครั้นเป็นผู้ทำกรรมดีมันก็ได้ความสุข ไปชาติหน้าชาติใหม่ ก็จะได้ความสุข ผู้ทำความชั่วมันก็มีความทุกข์ มีอบายเป็นที่ไป มีนรกเป็นที่ไป กรรมเป็นผู้จำแนกไปให้เกิดเป็นมนุษย์ ให้เกิดเป็นคนยากจน คนข้นแค้น มันเป็นเพราะกรรมของเขาที่จะไปเกิดเป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์มีความสุข อย่างนี้ไม่มี อย่างนั้นแหละ บาปมันเป็นผู้แจกแจงให้ไป ไปเกิดในแดนคนยากจน เหมือนกันนั่นแหละ กับเข้าไปหาเจ้านาย เราต้องระวัง เข้าไปเราต้องทำอย่างใด จะทำท่าทางอย่างใด จะพูดอย่างไร ผู้เข้ามาหาคนยากจน มันไม่ต้องสนอะไร ไม่ต้องมีท่ามีทาง มันไปเกิดอยู่นั่นแหละ เราจะไปเกิดในที่ดี มันยากแล้ว บุญมันบ่ถึงเขา เราต้องทำเอา เกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์อันสูงสุด ก็เป็นเพราะ ปุพเพจกตะ ปุญญตา บุญหนหลังมาติดตาม ให้เกิดเป็นผู้สมบูรณ์บริบูรณ์ ครั้นเป็นผู้สมบูรณ์แล้วก็ อัตตะสัมมาปณิธิ ให้ตั้งอยู่ในที่ชอบ อย่าไปตั้งอยู่ในที่ชั่ว รักษาศีลให้ทาน หัดทำสมาธิอย่าให้ขาด ศีลห้าให้รักษาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ศีลแปดให้รักษา ให้พากันภาวนาอยู่ สมาธิมันไม่มีที่อื่น ให้นั่งภาวนาพุทโธพุทโธ ไม่ต้องร้องให้มันแรงดอก ให้มันอยู่ในใจ การภาวนาก็เป็นอริยทรัพย์ภายใน มันจะติดตามไปทุกภพทุกชาติ ติดไปสวรรค์ ลงมามนุษย์ มาตกอยู่ในที่มั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ยากไม่จน ทรัพย์อันนี้ติดตามไปบ่มีสูญหายดอก ตามไปจนสิ้นภพสิ้นชาติ หรือจนเหนื่อยหน่ายต่อความชั่ว เบื่อหน่ายไม่มีความยินดี ไม่อยากเกิดอีก ภาวนาไปภาวนาไป ก็จะไปสู่พระนิพพาน ตามเสด็จพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ ก็สบายเท่านั้นแหละ คนเรามันมักอยากเกิดอยู่เสมอ ให้พากันตั้งใจวันหนึ่งวันหนึ่ง เราจะนั่งภาวนา นั่งภาวนาก็ให้นั่งขัดสมาธิ ตั้งกายตรงดำรงสติอย่าปล่อยใจ ให้ตั้งสติอยู่กับใจ ให้เอาพุทโธเป็นอารมณ์ ทีแรก ให้พูดว่า พุทโธธัมโมสังโฆ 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 สามหนแล้วจึงเอาแต่พุทโธอันเดียว ทำงานอะไรอยู่ก็ได้พระพุทธเจ้าบอก ทำได้ทุกอิริยาบถ ได้ทั้งสี่อริยาบถ ยืนก็ได้เดินก็ได้นั่งก็ได้ นอนไม่เป็นท่าดอกเอนลงไปเดี๋ยวก็เอาสักงีบเถอะ เดินนั่นแหละดี นั่งกับยืนก็ได้ได้หมดทั้งสี่อิริยาบถ พากันทำเอา ความมีอัตภาพนี่มันเป็นทรัพย์ภายนอก เงินทองแก้วแหวนบ้านช่องเรือนชานต่างๆที่หามาได้ก็เป็นทรัพย์ภายนอกติดตามเราไปไม่ได้ดอก เมื่อตายแล้วก็ทิ้งไว้ กายอันนี้เมื่อตายแล้วก็นอนทับถมแผ่นดินอยู่ ไม่มีผู้ใดเก็บกระดูกก็กระจายไป กระดูกหัวก็ไปอยู่ที่อื่นกระดูกแขนก็ไปอยู่ที่อื่น กระดูกขาก็ไปอยู่ที่อื่น กระดูกสันหลังก็ไปอยู่ที่อื่นกระจายไปเท่านั้นแหละ เรามันกลัวตัณหาหลาย มันเชื่อตัณหาหลาย คนหนึ่งหนึ่งมันมีสองศาสนา ศาสนาหนึ่งมันตัณหาสั่งสอน ศาสนาหนึ่งเป็นศาสนาของพระพุทธเจ้า เรามันยึดถือตัณหานี่ ชอบกันนัก หมอนี่มันก็บังคับเอา เราก็ยึดถือหมอนี่มันสอนให้เราเอา ให้ตีเอาลักเอาฉกชิงวิ่งราวเอา มันสอนอย่างนี้ตัณหานะ พระพุทธเจ้าว่าให้ทำมาหากินโดยชอบธรรม ให้เป็นศีลเป็นธรรมอย่าเบียดเบียนกัน มันไม่เคยฟังมันเกลียด ตัณหานี่มันกลัวพระยามัจจุราช พระยามารก็ผู้ช่วยมัน มันไม่อยากให้เราไปฟังที่อื่นให้ฟังมัน มันผูกใจเราไว้ ครั้นจะไปดำเนินตามทางของพระพุทธเจ้า มันไม่พอใจพอจะรับศีลรับทำไมมันว่า อย่าไปรับมัน อย่าไปทำมัน นี่มันก็ถูกใจมันเท่านั้นแหละ มันสอนนะมันชอบอย่างนั้น ส่วนธรรมะของพระพุทธเจ้าครั้นอุตส่าห์ทำไปปฏิบัติดีแล้ว เราก็มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป ทำความเพียรภาวนาหนักๆเข้าก็ได้บรรลุพระนิพพาน กำจัดทุกข์อันนี้ไม่อยากไปไม่อยากฟังไม่เอาไม่ชอบ เพราะฉะนั้นต้องระวังตัณหา กิเลสที่มันชักจูงใจเราไม่ให้ทำความดี อย่าไปเชื่อมัน พยายามฝึกหัดขัดเกลาจิตใจให้อยู่ในศีลในธรรม พระพุทธเจ้าว่าให้เป็นผู้หมั่นขยันในทางที่ชอบ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แม่นในหน้าที่ของตน เป็นความบริสุทธิ์ ผู้ขยันหมั่นเพียรนั่นแหละ จะเป็นเจ้าของทรัพย์ เป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์ มิใช่ว่า จะรักษาศีลภาวนาแล้ว ไม่ทำอะไร มันไม่ใช่ นั่นมันเป็นความเห็นผิด พระพุทธเจ้าว่าให้ขยันหมั่นเพียร อะไรที่ชอบทำก็ทำได้ กลางคืน จนสว่างก็ทำไป กลางวันก็ทำได้หมดตลอดวัน ทำไร่ทำสวนทำนา ให้ทำสุจริต ไม่เบียดเบียนใครเท่านั้น เพราะพระพุทธเจ้าให้หยุด ไม่ให้เบียดเบียนกัน ทำใจให้สะอาด วาจาให้สะอาด กายให้สะอาดอย่าให้สกปรก ทำใจให้สะอาดคือให้หมั่นภาวนา ให้เอาพุทโธนั่นแหละเป็นอารมณ์ของใจ ให้ตั้งสติทำไปทำไป ใจมันจะสงบสะอาดและผุดผ่อง ครั้นผู้ชำระจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วสดใสแล้ว แม้จะพูดอยู่ก็ตาม ทำการทำงานอยู่ก็ตาม ความสุขนั้นย่อมติดตามเขาไป ครั้นบุคคลมีใจขุ่นมัววุ่นวาย มีใจเศร้าหมองใจมืดใจดำอำมหิตแล้ว แม้จะพูดอยู่ ความทุกข์ย่อมครอบงำมันอยู่อย่างนั้น แม้จะทำอยู่ ความทุกข์ก็เป็นอยู่อย่างนั้น ท่านเปรียบว่าเหมือนล้อที่ตามรอยเท้าโคไป ความทุกข์ตามบุคคลไปอยู่อย่างนั้น คนไม่รักษาใจ คนทำแต่ความชั่วก็มีแต่ความทุกข์นำไปอยู่อย่างนั้น
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกลด สุดท้ายนี้ครูกลดก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ